สวัสดีค่ะ แดดไล่แล้วพี่น้อง หม่องข่อยกินข้าวมื้อนึงนี่ แดดไล่แล้ว อันเสื้อนี่ เสื้อไปเบิ่งหมอลำเด้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เอาติดไว้เวลาเราไปจองกันหน้าฮ้านแหม เอาไว้นั่นก่อน เสียงข่อยไปเลื่อยอันขี้เหล็กมาแล้วกำลังสิย่างไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดบ้านฮอดได้แล้วซั่นเด้แต่เสียงมันดัง นี่ได้สองสามต้นเฮ็ดนี่ล่ะหม่องเฮ็ดงาน แล้วก็เบิ่งไลฟ์สดอันแม่ครูลี่ไปพร้อมให้กำลังใจเพิ่นอยากให้เพิ่นผ่าน มาเก็บรายละเอียดไปไปอันหมาจากบ้านผู้ใดค่ะมาอยู่ มานอนอยู่สวนเด้บัดนี้มีฮ่มไม้ฮ่มไผ่มันก็ร่มรื่น เพิ่นเก็บรายละเอียดเฮ็ดบักกะตูให้แจ๊ดแจ๊ดอยู่หั่นล่ะบักกะตูกับอันแนวปิดบักกะตูอันทางขึ้นกันมาค่ะพี่น้องพุ่นอันที่หม่องเฮาตัดเอาอันนี้ก่อนทำถ่ายไว้ก่อน เอาไว้เวลาหลังทำก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อแดดร่มลมตก โอ้ยลมพัดวีวีเย็นสบายขนาดพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายฟินฟินนะคะก่อพุงก่อไผ่วิวสวยงามท้องนั่งเล่นอยู่นี่แหละค่ะ อันไต่ห่มไผ่เย็นสบายเลยเมื่อกี้ตัดไอ้กิ่งบักนาวแล้วค่ะ เราไปห่อฝรั่งกันต้องเอากรรไกรไปไว้ตัดแต่งกิ่งต้นฝรั่งพร้อมเหลืออีก 3-4 ต้นบ่ไหวเมื่อยก่อน โอ้ยมันต้นใหญ่แม่พี่น้องโดนๆได้มาแม่บ่ได้จัดการจักเทื่อจนต้นอันบักพร้าว จนบ่เห็นต้นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวเราปลูกนะ นี่ จนบ่เห็นต้นมะพร้าว เอาออกแล้ว ขี้เหล็กออกหลายต้นแล้วค่ะพี่น้อง หดน้ำไว้ก็สิได้กินเด้บัดทีนี้ สิได้แกงเด้ แกงยอดขี้เหล็ก เดี๋ยวเรามาห่อฝรั่งกันค่ะ ต้นนี้เป็นฝรั่ง เพชรน้ำผึ้งไต้หวันค่ะ ลูกมันจะบ่กลมป้อมเด้ ลูกมันจะยาวๆ แต่มันจะหวานกรอบ หวานกรอบอร่อย เหลือแต่หมากน้อยๆ เดี๋ยวเราค่อยมาห่อใหม่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่ะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้กันเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณมากๆเลย โชคดีมีความสุขค่ะ